ฝนตกอีกแล้วจ้า บ้านท่ากระถางนะคะ ฝนวันนี้ก็ตกอีกเช่นเดิมค่ะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำอีกแล้วนะคะมืดครึ้มทั้งวัน ตกหยุดตกหยุดแบบนี้นะจ้า ทั้งวันเลยนะจ้า ตกเหมือนกันนะจ้าทางนี้ก็ตกแบบนี้นะจ้า ออกมานอกบ้านนะจ้า นี่ก็สี่แยกหลุมข้าวนะคะ ก็ตกเหมือนเดิมจ้า นี่นะคะ สี่แยกหลุมข้าวค่ะ ก็กำลังฝนรินอยู่นะคะเพื่อนๆ ตลาดนัดหลุมข้าววันนี้ก็ ไม่มีแม่ค้ามาหน่อยเดียวนะจ้า ฝนตกนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม